เฮ้ยเฮ้ยพี่ไหมลิงต่อบ้านร้อยนี่
ลิงต่อบ้านเอง
สมัย กัน
แม่สวัสดีครับ
คิดถึงจังเลยลูก
สวัสดีครับอาประสิทธิ์สวัสดีครับน้าติ่ง
เฮ้ยไอ้กัน เอ็งมาคนเดียวหรือวะ ทำไมไม่คิดจะพาผู้หญิงสาวๆสวยๆขาวๆมาฝากอาด้วยวะ
โอ้โห
อาเป็นโสดอยู่ด้วยตอนเนี้ยจังบ้านประปนปรังรู้ไหมจังบ้านประปนปรังนี่ทาประปนตังซอปองปอง
โหอาไม่มีผู้หญิงคนไหนสวยเท่ากับผู้หญิงที่บ้านโคกเมืองของเราแล้วล่ะครับ
ไม่ต้องพูดหรอกคนนี้สวยทุกตรองเลยนะ
แล้วนี่กลับมาทำไมเนี่ยเห็นบอกว่าใกล้ช่วงเทศกาลที่กรุงเทพ เอ็งเงียนกาเจริญไม่ใช่เหรอ
แม่ครับ นี่ถ้าไม่มีคนตกเวทีข้อมือร้าวข้อเท้าซ้นเนี่ย กันไม่กลับบ้านหรอกนะ
ถ้าอย่างนั้นพี่ไหมนะต้องตกเวทีบ่อยๆไอ้กันมันจะได้กลับมาบ้านบ่อยๆ
เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับพี่ไหมเชิญเชิญไปตกเวทีครับ
เอ็งทำแกล้งข้าเหรอ
เดี๋ยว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 ไอ้จ้อย
โอ้ย พ่อไหวปะเนี่ย
ไหวโอ้ยังไหวอีก
กัน
ครับ
ลูกมาเหนื่อยๆเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะลูกนะเนาะ
ดีเหมือนกันครับ
เฮ้ยได้กินข้าวแล้วเฮ้ยพวกเรา ได้กินข้าวแล้วหยุดซ้อม
นะตริง แน่ใจนะ
กินข้าวได้ยัง เฮ้ยหยุดซ้อมกินข้าว
ตริง
อะไรวะ
ทำไมไม่ให้กินตั้งแต่แรกมากินอะไรตอนนี้
เอาลูกเอา นี่นะ
ของโปรด
ของโปรดเลยใช่ไหมลูกนี่ก็คือกุ้งจอมผักสมุนไพรนะลูก ของโปรดของกันเลยนะลูก
ที่สุดครับแม่
เอากินเยอะๆนะลูกนะ อ่ะทุกคนกินเยอะๆเลยนะจ๊ะ
อ่ะเลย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 มามามา
แล้วนี่แกจะกลับมาอยู่บ้านกี่วัน
ก็ถ้าพ่อไม่เป็นอะไรก็จับพรุ่งนี้แหละ มีเล่นดนตรีที่ร้านอ่ะ
การ การลางานได้ไหมลูก รอให้พ่อหายก่อน แม่อยากให้กันน่ะมาเล่นซอแทนพ่อ พ่อเขารับงานทำบุญบ้านไว้อะลูก
ไอ้กันมันไม่เล่นหรอก ซอกันตรึมมันไม่เท่เท่ากีตาร์ของมันหรอกฉันเล่นเองก็ได้
โอ้ยพี่ไหม สรุปแบบพี่อะเนี่ยนะ
สภาพพ่อ
เออสภาพแบบพี่เนี่ยนะเล่นทีโอ้ยทีเล่นทีโอ้ยทีจะพาเอาเงินคืนหมด เออ
ถ้างั้น
ยังไงลูก
เราก็ต้องหาทางออกดิว่า
ยังไง
ถ้ามันเล่นงานบุญไม่ได้ เราก็เล่นงานศพ
โอ้
พ่อลองคิดตามผมนะเล่นทีโอ้ยทีเล่นทีโอ้ยทีเล่นทีโอ้ยทีเสียงมันโหยหวน
ร้องไห้ไปด้วยจ้า
มากันแค่สองคนพ่อลูกอยากกินข้าวหรือกินแข้ง
พอ
ใจเย็นๆหน่อย เห็นไหมเนี่ยเจ็บเลยเนี่ยเห็นไหม
แม่ แล้วแม่ไม่ไปหาคนอื่นมาเล่นแทนพ่อ
แม่ไปหาแล้วลูก ไม่มีใครว่างเลย เขาไปเล่นวงใหญ่กันหมด
ถ้าอย่างนั้นก็คืนงานเจ้าภาพไหมแม่แล้วก็บอกเขาไปว่าพ่อเล่นไม่ไหวจริงๆอ่ะ
โอ้โห ไม่ต้องเลยยังไงยังไงพ่อเองก็ไม่ยอมคืนงานเด็ดขาดถ้าคืนงานเขาจะให้
อ้าว กินแค่นี้อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วก็อยากไปไหนก็ไป
พ่อ
อร่อย
พ่อมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มี ฉันไม่ได้เป็นอะไร พรุ่งนี้แกจะ กลับกรุงเทพไปทำงานทำการก็ตามใจ อ้าว อยู่เฉยทำไมก็กินสิ กิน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 เข้าไปไม่ต้องพูดมาก
กินได้แล้วเหรอ
เออ
ยี่ยวนคนคันในทุกที่แต่รักที่มีใจนี้ไม่เคยลืมยี่ยวนคนคันในทุกที่แต่รักที่มีใจนี้ไม่เคยลืมใจเต้นและดังจะพึมพึมยิ่งเราใกล้กันยิ่งฮักตืมบ่อาจสิฝืนหัวใจ ยินเสียงบทเพลงบรรเลงเป็นเพลงกระตึมฝั่งซ้ายดังจบพึมพึมแววทางขวาดังจัดเลยจัด โน้ตในทำนานยกให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เหมือนดังความรักที่ฉันคอยมอบให้เธอ